ทำลับลับล่อล่อนึกว่าใบรับปริญญา พี่มีอะไร เต็ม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  Love Mom วันที่12 สิงหาคมเอารักแม่วันเดียวเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โห โอ้สวยเลย แล้วพับครึ่งทำไมลูก
ก็ขยับเท้าแบบนี้เพราะข้างในเพื่อนทำไม่ได้ไม่ทัน
ฮะ อ๋อ
สีก็ไม่ได้ทา
เก่งมาก I love mom ติดอะไรตุ้งติงด้วย
มันทำไมมี
โอ้โห สวยเลย อ่ะเอาให้ยายด้วย love ยายด้วย12 สิงหา66ของน้องรันให้เมื่อวานแล้ว10 บาทบอก10 บาทจ่าย10 บาทครูบอกว่า10 บาท
เอาอะไร
ดอกมะลิ10 บาท
แล้วไงทำการวันแม่ให้เหรอ
เหรออยู่ไหนนะ
อยู่ในห้องให้เดี๋ยววันกันค่ะเร็ว
เอาไปดูซิ เอาเลยไป ให้กันเต็มไปหมดเลยลูก จะให้อะไรเยอะแยะ
ไม่อยากให้อ่ะโอ้ยมันแม่
เปิดไฟสิพี่ โอ้โหเนี่ยอากาศร้อนมากเลย นะโอ้ยห้องรกไหนนะกราฟวันแม่อยู่ไหนนะ <gasps> นี่เหรอ นี่เหรอ จากน้อง อะไรเนี่ย โอ้โห รักแม่ อะไร มีกระดาษด้วย แมงกะพรุนเอามาทำอะไร ฮะ
ไม่
สวยเลย อันนั้นของพี่วันเนี่ยหลบดิ พี่วันอยู่ตรงนี้วันนั้นเห็นอยู่
มีอะไร
ห้องรกเหลือเกิน นี่ของพี่วัน วันนั้นไงถ่ายแล้ววันนั้น นี่ใช่ไหม I love mom 12 สิงหา วันนั้นพี่วันก็ระบายสีด้วย สวยเลย นี่ อะไรนะที่โรงเรียนน้อง
เมื่อไหร่มันจะงาน
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวไปซื้อกระดาษกันที่ B2S
ไม่เป็นไรใช้กระดาษนี้ก็ได้
นี่โอเค นี่ KFC ซื้อ300แถมกระเป๋า <laughs> ชวนนักการมากินด้วยให้เอาดอกไม้ให้นักการให้ยายก่อนเร็ว เร็ว นี่ KFC แจกดอกไม้ ดอกมะลิ ขอดูหน่อย
ต้องให้พี่นะพี่อยาก
ให้ ก็เดี๋ยวให้ยายให้ เอานักการให้ยาย สุขสันต์วันยาย
มีด้วยเหรอ
<laughs> แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เคยได้ร้องยัง
ไม่
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ละเมื่อยังนอนเปล แม่
ก็
เราเฝ้าโอละเฮ
เคยร้องเพลงที่โรงเรียนวันศุกร์ที่เพื่อนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานอ่ะพี่วันอยากได้
ร้องไม่ถูกแล้ว กล่อมลูกน้อยนอนเปลแไม่ห่างหันเห
เพลง
ไปจนไกล
ใครนะ
เอากอดยายกอดยายกอดยายไปกอดยายเร็ว
ใครนะ
กอดยาย happy วันยา
อยากได้
ยเอาเร็วมากอดยายเร็ว
ร้องเพลง
เอายายรอกอดอยู่ไม่มีใครมากอดยายเลย
อยากได้ดอกจะไม่ได้ใคร พระราชินี
อะไรเอากินต่อกินกินกินเดี๋ยวนักการไปเที่ยว
สิริกิติ์
อะไรอะไรนะ
ร้องเพลงตอนอยู่โรงเรียน
ก็วันนี้แหละวันแม่แหละ
ไม่ตอนอยู่โรงเรียนเพิ่งร้องไปเมื่อวาน
แม่คือองค์ภูมิพล อ๋อไม่ใช่พ่อ โอเคเก่งมากทำให้อีกแล้ว อะไรนี่พี่ว่าทำเป็นกล่องนะ ให้อะไรเนี่ยจรวด นี่อะไร ไหนแกะดูซิ วันนี้เดี๋ยวนี้ชอบโพแชคโค
โอเคเหรอถือให้ไหม
ถ่ายแม่ถ่ายแม่ โพแชคโค พี่วันช่วงนี้ชอบโพแชคโครูปอะไรเนี่ยว้ายบอกแม่ ท้องหนูหนูใช่ไหมมีสายสองเส้นด้วยที่จุฬาเขาให้สายสองเส้นนะจะได้เด็กไม่ปนกันโอ้โห แม่ก็อ้วนอย่างนี้แหละวันนั้น เดี๋ยวอะไรอีก โอ้โหเนี่ยกระทงเหรอ อะไรเนี่ยโอ้
น้องให้แม่
เนี่ยนี่ดูนี่ก่อนนี่ยังลบ นี่ไปนี่ยังลบหมา
ไหน เอ้าของน้องเหรอ น้องมันสลับกับเพื่อนไง
เอาของใครนี่ส่วนนี้น้องรัน น้องรันให้มาบอกก็ตื่นมาทำเลยนะน้องรันบอกมีอีกมีอีกเดี๋ยวเราสักครู่ อยู่ไหนนะ นี่ พี่ว่า <laughs> ไอ้บอกวันแม่สีฟ้าอ้าวจรวด ปากกาสีฟ้าไม้บรรทัดสีฟ้าโอ้โหนี่เป็นขยะบนโต๊ะหนูแน่ๆเลย ไหนไหนมีอีกมีอันนึง
สติ๊กเกอร์ให้น้องให้มาเช้า อันนี้
อะไรนะอันนี้อะไร
กระเป๋า
กระเป๋าใส่โทรศัพท์
ซื้อนานแล้วเนี่ย
มันเป็นขยะบนโต๊ะพี่วันที่พี่วันแบบว่ามีอันนึงมีอันนึงเมื่อวานพี่วันให้แม่มาอยู่ไหนนะไปหาเร็วในกระเป๋าสีที่หนูนี่สอบปากกาเพื่อนอะไรน่ะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ อ๋อนี่ไงอะไรเนี่ย หนูรักแม่ค่ะ
ข้างหน้าเป็นไงไม่มีอะไร
นี่ข้างหน้าหนูรักแม่ค่ะข้างในมีอะไร สติ๊กเกอร์
ไหน
เอสเธอร์บันนี่อ่ะโชว์พี่
โอ้น่ารักอะใครซื้อให้อะ
ถ่ายรูป พี่มีหลายอันเพื่อนแจกมีกระดาษอะไรอีก
จริงเหรอไม่ใช่เพื่อนให้
หนูรัก
ให้เพื่อนคนเดียว
กระดาษหมีมีอะไรปากกาหายไปไหนแล้วไม่รู้
เอ้า
อ๋อมีดอกไม้ไปดูดอกไม้เร็ว ดอกอะไร
ข้างหน้าก่อนสิไปข้างหน้าก่อน
นี่ไงดอกมะลิเมื่อกี้ก็ได้จาก
ห้อง
KFC นี่จากน้องให้มาก่อนหน้าบอกกูบอก10 บาท10 บาทซื้อไปให้แม่พี่วันก็ได้มาด้วยเหมือนกันพี่วันต้องจ่ายเงินไหมลูก
ต้อง
จ่ายดิ โอเค
แล้วอากาศที่หนูให้อ่ะ
กระดาษอะไร
อันนั้นอ่ะอันที่หนูทำมาจากโรงเรียนอ่ะ
น้องเรียนอยู่ในห้องถ่ายแล้ว
ให้อีกรอบหนึ่ง
โอเคถ่ายรอบนึงได้ไปได้ว่าบ้านล็อก ไหนอยู่ไหนนี่ พอแล้วนะลูกล็อกแล้วเต็มบ้านไปหมดแล้วโอเค
ขอดูของน้องหน่อย
นี่ของน้องเป็นอะไรกล้องเหรอ
แม่ อีกรอบด้วย
เนื้อมีอันนี้น้องบอกอันนี้ด้วยนะโอ้โหเต็มไปหมดเลยพอแล้วลูกล็อก
ระวังปลาหมึกเอ้ยไม่ให้แมงกะพรุนหล่น
แม่กระพรุนหล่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 นโอเคเก็บไว้ในนี้นะเดี๋ยวค่อยเก็บโอเคสวัสดีวันแม่
ดูของพี่วันด้วยสิ
ก็ถ่ายแล้วไง
สวยไหม
สวยลูก
แม่ชอบไหม
ชอบชอบลูกไป
แม่ไม่ต้องคลิปแรกของเราได้ไหมอ่ะ
คลิปแรกของเราคือ
สีที่เป็นหลักก็คือต้องเป็นสีฟ้าเป็นหลัก ไม่แม่สีฟ้าเป็นหลัก
สีฟ้าเพราะอะไรนะพระราพระพันปีหลวงเกิดวัน
วันศุกร์
คลิปแรกนั่นไงแมสทำแมสโอเคปิด อะไรอ่ะพอแล้วชิ้นสุดท้ายพอแล้วนะวันนี้มีอะไรไหมไม่มีเป็นกล่องใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปใส่ผ้าได้ไหม
ได้
สวยเลยสวัสดีเคโล โอ
ข้างบนตรงนี้
้
มันบางนิดหน่อยแม่ต้องเอาออกมา
ฮะ
อันเนี้ย บางทีต้องเอาสกอตเทปออก
ออกทำไมอ่ะใส่ของเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ใส่เองไม่เป็นไร thank you ค่ะเดี๋ยวไปใส่ผ้านะ
ตรง เนี้ยรู
ตอนนี้เราทำรูปลูกปัดแบบทรงกลมแล้วเดี๋ยวมาใส่นี้ ไหนใส่ได้ไหมลองดูสิ สวดมนต์กันหน่อยวันแม่นะโมพุทธายะนี่ ยากมากเลย อันนี้เราไม่ได้ทำแจกนะทำแจกเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้ตอนนี้ทำแจกกำลังทำอยู่